นะคะ
ช่อง adisorn sakonnakhon เปลี่ยนชื่อเป็น
เป็น
ช่อง
อดิศร
อดิศรแฟมิ
อดิศรแฟมิ
แฟมิลี่
ลี่ค่ะ
ลี่
อ๋อต้องเรียยาวๆด้วยสามสองหนึ่ง
ตอนนี้ เราก็อยู่กับ
อดิศรfamily
เย้
อ่าช่องน้องนุกเดี๋ยววันนี้ ก็ family เหมือนกัน
ค่ะ ทำไว้สำรองค่ะ
นุกกี้ family
ทำไว้
อืม
อ่
สำรอง
โอเค
า
ก็ ในฐานะที่
หนูเห็นพี่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว หนูเห็นพี่สองคนมายืนอยู่ตรงเนี้ยหนู
คุณแก้ว
อ๋อ
จอบดูแต่ละช่อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
หนูดูจากช่องพี่ใน
แสดงว่าเป็นเป้า
สวัสดี
ใน
นั้นเนี่ย
ค่ะ
โพธิ
คุณแพทสวัสดีนะ
ฮะ
พี่จะมา
อ๋อ
คะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณหมอหอมนะคะสวัสดี
ทำอะไรบ้านลุงพี่มาเกาะรั้ว
เออจริง
นะคะ
จริงไหม
จริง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 
น่ะหนูดูจริง
มันเหมือนรอคอยอะไรสักอย่าง
ไม่เรามา เรามาสวดมนต์
อ่า
ดีนะที่พวกเราจำหน้าพี่ได้ ถ้าเกิดคนไม่รู้จักก็คือเป็นบุคคลหน้าแปลกไปเลย
อ๋อ
แปลกหน้า แปลกหน้าพูดผิด
ครับ
แต่หน้า
ก็ถือว่าโชคดี
บุคคลหน้าแปลก
โชคดีที่เข้ามาก่อนหน้านี้
<laughs>
นะฮะมาทำความรู้จักทำความคุ้นเคยกับ
<laughs> ใช
พี่ๆยูทูบเบอร์ก่อน
่
หนูได้ยินแว่วๆอยู่เมื่อคืนนี้ว่า
ครับผม
อะไรนะ จะเอาเงินแสนมาให้ลุงเหลืออะไรอีกนิดนึงอยากให้พี่ เฉลยให้ฟังหน่อย
ครับ
อ๋อนี่เลยนี่เลย
ก็คงต้องเท้าความไป
นี่
เท้าความ
ถึง
ต้องให้ดู
ครบแล้วบอก
ไปถึงตั้งแต่เราเดินเข้ามาที่กกอก
ต้องให้ดู ครับผม
ค่ะ
วันนั้นเรามาด้วยรถต้องต้องถึงขนาดนี้ไหม
ไม่ต้องขนาด
ไม่ต้อง
ไม่ได้ขนาดนั้นเรา
นั้นพี่
ไม่ต้องนะ
เยอะๆ
ครับตัด
อ่าโอเคนะฮะ
เยอะๆเยอะ
ตัดตอนมาถึงเมื่อวานเลย
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ลุงหมอหอมสวัสดีนะคะ
ก็ที่มาก็คือ เอ่อผลิตภัณฑ์รีอานะครับนะ เข้ามา ทำความรู้จักกับพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับเข้าแล้วก็ทำความรู้จักกับลุงนะครับทีนี้เนี่ยเราตั้งเป้าหมายการขาย นะครับยอดขายเนี่ย
อืมมาทางนี้ค่ะมาทางนี้
ถึงเป้านะครับถึงเป้าหมายเมื่อไหร่ นะเราก็จะมีโบนัสก้อนใหญ่ให้ลุง
อ
อืม
เผอิญ
ืม
เผอิญว่าตอนนี้เนี่ย นะครับมันเดินทางมาเกือบจะถึงเป้าหมายแล้ว
เกือบแล้ว
ยังขาดอีกยังขาดอีกสองร้อยกล่อง
อัปเดตตัวเลขตอนนี้
ใช่ไหมสองร้อยไหมเมื่อเช้าสามร้อย
เมื่อเช้าสามร้อย นะครับตอนนี้ตะเวนไปตามแต่ละช่อง
เมื่อคืนนี้ฟังก็คือสามร้อยแต่พอณเวลาปัจจุบันคือเหลือสองร้อย
ถูก นะ ลดเหลือประมาณสองร้อย
ใช่
อันนี้เรียลไทม์
เมื่อเมื่อสามวันก่อนบอกป้าแตนไป
ครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
อืมป้าแตนก็มาบอกพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับ
ครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้หักไปวันละร้อยละร้อยละร้อย
อ่าใช่ใช่
นะ
แต่
ใกล้ใกล้ความจริงเข้าทุกที
ใช่ครับ
ถูก
ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้ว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 
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีความเชื่อมั่นว่า
น่าจะจบนะ
น่าจะครบ
น่าจะจบภารกิจวันนี้แหละ
อ่าน่าจะครบ
ใช่
นะครับ
เย็นนี้เย็นนี้
เป็นวันเกิดลุงด้วยเนาะ
ครับผม
เพราะว่าถือโอกาสว่าหนึ่งนะครับเราก็
เราก็ นั่นพี่
อยากได้ของขวัญ
ครับผม
ของขวัญจากการร่วมมือร่วมใจกับอ่าไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆยูทูบเบอร์
อืม
ค่ะ
นะช่วยกันทำให้ งานนี้สำเร็จ
ครับผม
ทันเวลา
ครับ
ขาดกี่กล่องครับ
นะครับ
เพื่อนถ่ายแล้วก็ปัก
ขาด
ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสองร้อย
ปัก ปักหมุดรีอาหน่อยเผื่อเอฟซีสั่ง
ไม่เกินนี้
สอง ค่ะประมาณสอง
นะครับ
สองร้อยไม่เกินไม่เกิน
ร้อยกล่องนะคะหาเอฟ ซีท่าน
ไม่
สองร้อยห้า
ใดนะคะ
ไม่
สิบอ่ะ
ถ้าสนใจ
เกินนี้ไม่เกินนี้แหละ
อ่า
นะคะ
นะฮะ
ตีเผื่อนิดนึงไม่เกิน
รีอา
อ่า
สองร้อยห้าสิบนะครับ
ผลิตภัณฑ์รีอานะคะ
นะฮะ ก็เดี๋ยวประมาณสัก
ชัดนะครับ จะเริ่มชัดนะกดไลค์ให้คุณ
สักหกโมงเย็นเนาะ
อืม
สีให้เค้กมา
สักหกโมงเย็นเดี๋ยวเราอัปเดตยอด
ครับผม
ครับ
นะครับ อัปเดตยอด real time ว่าจะเหลือเท่าไหร่
ครับผม
เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป้าหมายเราคือหนึ่งมาแจกค่าคอมมิชชั่น
อ่
ครับ
นะครับตามรอบปกติ
า ครับผม
นะซึ่งพี่ๆยูทูบเบอร์ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นกันตามปกติอยู่แล้ว
ครับผม
ว้าว
อ่าหกโมงแรงมันจะบกคำโพดบ่
นะครับ นะอันที่สองนะครับ เราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะต้องไปกดเงิน
ครับ
อืม
หนึ่งแสนบาท
ครับผม
โอ้โห
มาเตรียมไว้
อ่า
โอ้โห
เพราะว่าเพราะว่าถ้าพรุ่งนี้นะครับ
หนูไม่ค่อยจะตื่นเต้นเลยพี่
ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นไปตามเป้าที่เราวางไว้
นี่นี่นี่ทำป้ายไว้รอแล้ว
เราจะต้องจบที่การมอบเงินแสนก่อนกลับ
นี่
ว้าว ขอใกล้
แสนแตก
นี่นะ
ทำป้ายไว้รอ
นะ
คะ
วันนี้
แล้วนะครับทำป้ายไว้รอแล้ว
อ่าพี่ต้าทำป้ายหนึ่งแสนบาทไว้รอแล้วนะครับ
นี
ฮะ
เหลือแต่ปริ้นนะครับ
ว้
ใจดีนะคะเอฟ
่
ซีใจดี
าว
นี่นะครับทำ
นะคะ
เอฟ ซีรีบจัดด่วนนะ
ป้ายไว้รอแล้ว
ปีนใส่
ครับผ่านช่องอดิศร
จะจะร่วมนะคะ
จะบอร์ดเลย
family นะครับ
ทำเป้าแสน
นะคะ
ครับผม
บาทนะคะให้
อ่า
ใหญ่ๆเลย
ให้กับลุงพลนะคะ
สั่งซื้อ
วัน
ควร
ได้
นี้นะคะ
จะได้นะครับ
กับทุกช่องนะ
อ่า
ฮะ
ครับผม
พร้อมนะคะ พร้อม
ก็ถือว่าเป็น
ถือถือว่า เอฟ ซี เนี่ย เป็นผู้ เป็นผู้มอบหนึ่งแสนบาท
เออ
ให้กับลุงพลนะครับนะฮะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่รีอานะรีอาเป็นแค่สะพานเนาะ
เพราะว่าถ้าเช็คไปต้นทางจริงๆคือผู้ที่
ครับเอฟ ซี เป็นผู้สั่งซื้อนะฮะ
ผู้ที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์รีอาก็คือ เอฟ ซี นะ
ครับผมแล้วก็แล้วก็ในส่วนยูทูบเบอร์ก็เหมือนเป็นผู้สื่อสารเนาะ
เป็น อ่านะครับ เป็นช่องทางเป็นตัวนำพาสารมาหาอ่าพี่ๆ
นะฮะ ครับผม
เอฟซี นะครับเพราะฉะนั้นเงินทุกบาทนะครับ
ฮะ
เงินหนึ่งแสนเนี่ย
อ่า
ก็มาจาก เอฟ ซี นะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่มาจากรีอานะ
ก็เหมือนเป็นของขวัญจาก เอฟ ซี นะครับ ที่จะให้ลุงพลนะครับผม
เออ นะถ้าพูดไปคือก็เงินที่ เอฟ ซี ซื้อผลิตภัณฑ์รีอานี่แหละ
อ่า
นะครับ นะเราก็จะนำโบนัสก้อนนี้เนี่ยมามอบให้
ครับ
ครับ
นะครับ
ฮะ
ก็เป็นเป็นโอกาสเหมาะ
ก็เป็นการมอบร่วมกันนะครับเป็นการมอบร่วมกันก็อ่าพี่ๆ
อ่า
เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่าน
ครับ
อ่าแล้วก็ร่วมกับ ดี อาร์เราก็จะมอบให้กับลุงพร้อมๆกันเนาะ
อ่า ครับ
อืม
นะฮะหวังว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยที่เราจะมามอบคอมมิชชั่นให้กับ
ครับ
พี่ๆยูทูบเบอร์
เราจะได้ไปกดตังสะพายมาด้วย
ตัวนั้นแล้วค่ะคุณโสภาสุข
อ่าเราจะได้
เฮ้ย
คุณมานุ
เราบอกงี้ได้ไหมเพราะว่าเราต้องเดินทางเนี่ย
คุณคณิษฐาเนาะ
ว่า
คุณก้อย
ว่าเราจะต้องถือเงินแสนมา
มื้ออื่นสิ
เออเราบอกได้ไหม
เรา
แต่เราไม่ระบุเวลา
ใช่ใช่
เพราะว่า
ความปลอดภัยนะคะ
เดี๋ยว
ความปลอดภัยนะคะ
เออเพื่อความปลอดภัย
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ห่วงใครหรอกกลัวไอ้สองคนนี้แหละครับ กดมาแล้วแล้วขับเลย
เออ
นะ
เนาะ
นะก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ นอกเหนือจาก
สองร้อยสองร้อยกล่องเนี่ย ตีเป็นโปรห้าก็กี่เซตเองสี่สิบเซต
อ่า เออไม่ได้มันน้อยจังวะ
ใช่ไหมคิดถูกปะเนี่ยถูก
ครับประมาณนะครับสู้ๆนะครับคุณ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
สี่สิบเซตยูทูบเบอร์เรามีห้าสิบ
สวัสดี ไลฟ์ให้นะครับ
โปรเท่าไหร่พี่
โปรห้าโปรห้า
โปรห้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
โปรห้านะครับโปรห้า
เอ้ามันแสดงว่ามันก็
หนึ่งพันเก้าร้อย
ช่องละหนึ่งโปรก็จบแล้วดิ
ช่องละหนึ่งโปรตอนเย็นนี้นะครับผม
อ่า
โฆษณาเพียงช่องละหนึ่งโปร
อืม
เออก็ปิดแล้วนะ
ลุงพลก็จะได้เงินหนึ่งแสนนะฮะ
อืม
คือต้องบอกว่ายอดนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะเฉพาะยอดแค่นี้นะแล้วมาจ่ายหนึ่งแสน
ครับ
ครับ
เป็นยอดที่สะสมมาตั้งแต่แรกเริ่ม
ครับผม
นะครับซึ่งเราได้ตั้งเป้าเอาไว้
อืม
ครับผม
นะครับถึงเมื่อไหร่จ่ายเมื่อนั้น
อ่า
แต่เผอิญว่าเดือนนี้วันนี้
ครับ
วันนี้พรุ่งนี้เนี่ยนะครับเป็นวันสำคัญด้วย
อืม
ครับ
นะครับ
หนึ่งโปรนะ
ก็
เนาะ
คะหนึ่งโปรอ่า
เนื่องใน
ลุ้นๆครับ
วันครบรอบ
ป้าจุ๊บนะคะ
มา
เออ
วัน
สวัสดีนะ
ลุ้นกัน
เกิด
คะ
นะฮะ
เออ
นะครับผมวันคล้าย
ค่ะลุ้น
โห
วันเกิด
อืม
ของลุงพล
ขอย้ำย้ำอีกทีหนึ่งที่เหลือขาดเท่าไหร่ครับ
ครับ
สองร้อยกล่องครับ
อีกสองร้อยกล่องนะครับ
ขาดอีกสองร้อยนะคะ
สองร้อยกล่องเนี่ยถ้าเรา
พูดง่ายๆเพื่อน
ตีกลมๆ
เราตีเป็นโปรห้า
เหลือแค่ สี่สิบโปร
ถูกต้อง
ถ้าช่องละหนึ่งโปรน่ะก็ได้แล้ว
โอ
อืม
ใช่ครับ
้
ใช่
ถ้าถ้าขึ้นไลฟ์สดพร้อมกันอ่ะทุกคนมีเอฟ
นะคะ อ่าท่านใดสนใจนะคะด่วนด่วนด่วน
ซีช่องอยู่แล้ว
ใช่
อ่า
ด่วนนะคะ ด่วนด่วนด่วน
คือลุงก็ได้เลย
สี่สิบเซตแค่นั้นเอง
ด่วนนะคะ อ่ะถ้าผู้ใด
เหลืออีกสี่สิบเซตนะครับ
อาจจะ
เอฟซี
เออ
ผ่าน
โปรห้าสี่
นะครับ
ช่องของแม่บ้านหมอหอม
สิบเซตนะครับ
คือถ้ามองภาพรวมว่าสี่สิบเซตเนี่ยเฮ้ยตัวเลขมันเยอะว่ะ
นะคะ มา อ่าให้กำลังใจลุงพลนะคะวันนี้นะ
แต่ถ้ามองเทียบกับยูทูบเบอร์
คนละหนึ่งเซตนะคะ
เทียบกับ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจยูทูบเบอร์แต่ละช่องตอนนี้เนี่ย
อืม
อ่า
แค่บอกว่าหนึ่งโปร
คนละหนึ่งเซต
ใคร
จบเลยนะ
ใคร ใครหุ่นดีแล้วไม่ทานก็ซื้อให้ยูทูบเบอร์ได้นะครับ
ใช่ ถูกต้อง
ถูกครับ
ซื้อให้ยูทูบเบอร์กินเลยนะฮะ
ครับผม อ่า
ฮะ
ใช่แม่บ้านยินดีต้อนรับ
<laughs>
ครับ
อ่าคราวนี้
ครับผม
คราวนี้
คุณอัมพวันนะสี่สิบชุดนะฮะชุดห้ากล่องนะ
ไม่พอเนาะ
ค่ะสนใจผลิตภัณฑ์
จ้าคุณนุชนา
สำหรับ
ลีอานะคะไอ
ได้แล้วแอด
ยูทูบเบอร์
นี่นะคะผลิตภัณฑ์รีอา
อ่าไอดี
นะฮะ
นะคะ
ไลน์นะคะไอดีไลน์เข้ามา
ของขวัญวันเกิดลุงพล
สำหรับยูทูบเบอร์อันนี้เป็นรายช่องนะครับ
เลยนะคะค่ะตาม อ่า
เอียง
มียอดสะสมด้วยนะฮะ
คุณคำพล
อืม
สวัสดีนะคะ
เดี๋ยวนะ
ช่องใหญ่ได้แน่นอน
อ่า ค่ะค่ะค่ะมาค่ะมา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 
เรามียอดสะสมด้วยนะครับ
สั่งในนามแม่บ้านหมอหอมนะคะหรือพี่หมอหอมก็ได้นะคะ
ต้องต้องบอกว่ายอดสะสมเนี่ยจะเป็นการสะสมนะครับของทุกช่อง
ครับ
อ่าคุณยายไพศาล
ทุกช่องมีโอกาส
นี่นี่
นะคะ
ได้เหมือนกันหมด
เป็นรายช่องนะฮะ
เป็น
ใครเดิน
ได้
กาแฟนะคะเป็นกาแฟ
ถึงก่อนได้ก่อน
นี่นะฮะดูดูเดี๋ยวซูม
สำเร็จรูปนะ
นะ
ให้ดู
คะเพื่อสุขภาพ
อ่
ใคร
นะคะ
า
เดินถึง
นี่
กาแฟ
ห้าร้อยกล่อง
เห็นไหมฮะ
ช่องนั้น
สลบที่กรุงเทพมีผู้
ได้เลย
โบนัสสะสม
หาจับ
จะเป็นเดือนนี้เดือนหน้าหรืออีกเดือนสองเดือน
ห้าร้อยกล่องนะฮะสี่พันบาทนะฮะ
ครับผม
นะครับ
อ่าคุณอายานะคะสวัสดีนะคะ
นะครบห้าร้อยกล่องเมื่อไหร่นะครับนะยูทูบเบอร์ช่องนั้นก็จะได้รับโบนัสก้อนนี้
ศูนย์แปดสี่ห้าหนึ่งศูนย์แปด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 นะครับ
อื
ด้วย
เจ็ดพันบาท
ม
ครับเตรียมไว้ให้ทุกช่องที่เดินถึง
อ่า
นะฮะ
ถูกต้องเลย
นะเตรียมไว้ให้ทุกช่องที่เดินถึงเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยที่ใกล้เคียงที่สุด
ครับผม
ที่เดินมาค่อนทางแล้วไม่ใช่ครึ่งทางค่อนทางแล้ว
ฮะ อืม
นะก็จะเป็นช่องยกตัวอย่างพี่ชิดนะครับ
ครับ
พี่
พี่ชิด
พี่ชิดเหลือ
พี่มานา
อือฮึ
อืม
นะครับที่ใกล้ๆเลยนะ
ครับผม
นะครับ
พี่อ๋อล่ะคะ
พี่อ๋อ
พี่อ๋อนี่ครึ่งทางละ
อ่า
ผมพี่อ๋อนี่ครึ่งทางละ
พี่ไทยบ้านนอก
พี่ไทยบ้านนอกมาแรงช่วงนี้
ครับผม
ใช่
นะฮะมาแรงช่วงนี้ก็ค่อนค่อนทางละ
อ่าหรือหรือใครอยากจะสะสมครบหนึ่งพันกล่องนะครับ
นะครับ อ่า
ครับ
ก็รับหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ
อ่าฮะ
โอ้โห
อ่
อ่าซูมซูมซูม
เป็น step แบบนี้
า
คุณนุชนาธนะ
นะครับ
สวัสดีค่ะไม่ได้
ครับผม
โบนัสสะสมนะคะหนึ่ง
อ่าไลฟ์
อันนี้เป็น
หมื่น
นานกดติดตาม
โบนัสสะสมสำหรับ
ห้าพันบาท
ให้แล้วค่ะขอบคุณครับ
พี่ๆยูทูบเบอร์นะครับ
คุณยิพาวีนะฮะกดไลค์ให้นะฮะ
เนาะ
เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเดินได้
ครับผม
นะครับค่อยๆเดินใครถึงก่อนรับก่อน
ใช่
โทรได้เลยนะคะศูนย์เก้าหนึ่ง
นะฮะใครถึงก่อนรับก่อน
อ่า
เจ็ดแปดหนึ่ง
ต้องต้องให้พี่ต้ากับพี่นักสู้
หกเก้าแปดศูนย์นะคะ หรือว่า add ไลน์นะคะ at
บอกข้อดีว่าทำไมต้องเป็นโปรห้าให้เอฟ
r w e ขีด
ซี
ทำไม
แล้วก็ R
อธิบาย
อ่า
นะคะ อย่าลืมมี
โปร
ทำไมต้อง
at ด้วย
ห้ามันดียังไง
เป็นโปรห้า
นะคะ
ต้องต้อง
การให้ลุง
อ่า
นี่
พูดให้
ได้หนึ่งแสนนะคะ
นะคะ
วันเกิดเป็น
ให้เอฟ ซี
ตามเบอร์โทรนี้นะคะ
มอบเป็นของขวัญวันเกิดให้ลุงพลนะคะ
อ่า
ครับผม
ผ่านช่องอดิศรแฟมิลี่นะ
ค่ะวันนี้นะคะวันนี้
โปรห้าเนี่ย
คะ
อ่า
เป็นโปรที่ท่านทนาย
ให้ลุงพลนะ
ยูทูบเบอร์
สมเกียรตินะครับ
คะ
ท่านละหนึ่งเซตนะคะหนึ่ง
รับคำท้าจากลี
ได้แล้ว
เซต
อาไป
นะคะหนึ่งแสนแต่
นะฮะรับคำท้า
ส่ง
จะ
ไปแล้ว
ไป
ได้
ก็
ช่องไหนก็ได้
ทาน
เย็นนี้หรือ
นะคะแล้วก็
หนึ่งเดือน
วันพรุ่งนี้นะคะ
จะมอบให้ใครก็ได้
นะครับผมโปร
เหลือ
นะคะ
ห้าเนี่ยสามารถทานได้หนึ่งเดือนนะครับผมแล้ว
ถ้าคิดเป็นโปรเซตห้า
สั่งเลยนะ
ก็จะตก
ทำให้ท่านทนายสม
คะ ตามเบอร์โทร
เหลือแค่สี่
เกียรติเนี่ย
นะคะ
สิบเซตเท่านั้นนะคะ
น้ำหนักลดลงสี่
นะ
เพราะว่าสองร้อยกล่อง
จุดห้ากิโลนะครับ
เก้าแปด
นะคะ
แล้วก็
ศูนย์นะคะ
เซตห้านี่คือแค่สี่สิบเซตเท่านั้นนะคะ
เอวเนี่ย พุงเนาะพูดง่ายก็คือพุงพุงหายไปสี่นิ้วนะครับผม
ให้ ถ้าเกิดมี
ครับ
เอฟ ซี แต่ละช่องช่วยกันซื้อนะคะ
นะ ใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนเอง
ช่องละหนึ่งเซตนะคะ
นะครับผม
ทำไมถึงแนะนำโปรห้า
ลุงก็จะได้นะคะ
อ่า
ได้ทั้งเป็นของขวัญ
นะครับพูดง่ายๆคือ โปรห้า
วันเกิดให้กับลุงพลนะคะ
เราจะได้ทานอย่างต่อเนื่อง
ถูกต้องครับ
ผลลัพธ์จะเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ครับผม
ถามว่าสั่งหนึ่งกล่องสองกล่องได้ไหมสั่งได้
สั่งได้
ครับ
นะครับแต่ว่าระยะเวลาการทานสิบวัน
ครับผม
เห็นผล
ครับ
นะเห็นผลแน่ๆนะครับ
อ่า
นะบางท่านอาจจะน้ำหนักลดลงบางท่านอาจจะสัดส่วนลดลงแต่ว่า
ครับ
ครับ
เพื่อความต่อเนื่อง
ฮะ
นะฮะไม่อยากให้มันขาดตอน
อืม
ครับผม
นะครับสั่งโปรห้าไป
ครับ
ครับ
นะครับข้อดีข้อที่หนึ่งคือได้ทานต่อเนื่อง
ทานรวดเดียวเลยหนึ่งเดือน
นะครับสองเห็นผลนะครับเห็นผลในเรื่องของอัตราการลดของน้ำหนักหรือสัดส่วนเนี่ย
ครับผม
นะครับชัดเจน
ครับผม
นะครับสามนะครับค่าคอมมิชชั่นโปรห้านะครับซื้อห้ากล่องทีเดียวเนี่ยนะครับมันจะทำให้ยอดสะสม
ครับ
นะครับเข้าใกล้นะครับโบนัสก้อนใหญ่ที่เราจะเอาเป็นของขวัญวันเกิดให้ลุง
ใช่ครับ อ่
ครับ
นะฮะ
า
มันจะได้เดินทีละห้าละห้าละห้า
ครับผม
นะฮะ
แล้วก็
ทีนี้นอกจากโบนัสก้อนใหญ่ที่จะมอบให้ลุงแล้วนะครับห้ากล่องไปเนี่ยนะครับก็จะมีค่าคอมมิชชั่นนะครับให้กับพี่ๆยูทูบเบอร์
ครับ ฮะ ให้กับพี่ๆยูทูบเบอร์อ่า
ครับ
ในช่องที่ เอฟ ซี สั่งผ่านช่องนั้นๆ
อืม
ของ
ห้ากล่องก็คือห้าร้อย
อ่
ครับ
เพราะนั้นมันก็จะไปเป็นทอดๆแบบนี้
า ใช่ครับ
อ่า
นะครับ
ผม
ลุงพล
เพื่อให้ได้เดินเร็วขึ้น
ลุงพลได้ยูทูบเบอร์ได้
ถูก
ถูกต้อง
ครับ
นะฮะ
ครับผม
ง่ายๆนะครับได้กันทุกฝ่ายนะครับ
ครับผม
ได้กันทุกฝ่ายนะครับผม
ก็ถ้าใครที่ทานอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับในจังหวะนี้นะครับสั่งต่อเนื่องได้เลย
อ่า
นะฮะ
อ
นะครับในืจังหวะนี้สั่งต่อเนื่องได้เลย
ม นี่นะคะช่อง
นะครับ
ครับผม
ทางการติดต่อเลยนะคะ
เพื่อเป็นอีกแรงหนึ่งที่จะช่วยผลักดันให้โบนัสก้อนนี้นะครับถึงลุงพลเร็วๆ
ครับ ครับผม ก็มาร่วมกันมอบของขวัญวันเกิดให้ลุงพล
ถึงภายในวันนี้พรุ่งนี้ นะฮะ ครับผม
ร่วมกันนะครับผม
ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทานเนาะส่วนใครที่ยังตัดสินใจอยู่
พี่พี่เอฟ ซีทุกท่าน ครับ ครับ
นะครับโทรมาได้เลยสามเบอร์นี้
ครับผม
มาปรึกษาก่อนได้มาขอข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ เพื่อให้มั่นใจว่า
ครับ
เราจะวางแผนรถอย่างไรให้เหมาะสมนะครับ
อืม
นะแล้วก็เช็คความปลอดภัย
ครับ
นะครับนะขอข้อมูลเพื่อให้เรามั่นใจก่อนที่จะทาน
ครับผม
นะครับนะอันนี้ก็โทรหาได้เลยหรือว่า add ไลน์สั่งได้เลยนะครับ
ครับ
อีกใครสนใจนะครับ
ก็ อย่าลืมนะคะ สั่งผ่านช่อง adisorn sakonnakhon นะคะ ลุงพลได้ยูทูบเบอร์ก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง adisorn family และนุกกี้ family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
รถตู้มาแล้วก็ต้องมีงวดรถแล้วนะครับ